สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ กับช่องคนชอบเล่า Channal สำหรับในวันนี้เราจะนำเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเฒ่า วัดค้างคาว จังหวัดชัยนาท ในจังหวัดชัยนาทนั้น เล่ากันมาว่า พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีต ที่ได้มรณภาพไปแล้ว แต่ก็ยังมีผู้คนได้มาอธิษฐาน และก็ขอพร จากนั้นก็ประสบผลสำเร็จกันอย่างมากมาย และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมรับฟังกันในคลิปนี้ค่ะ ค่ะ นอกจากหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามแล้ว ก็มีนามหลวงพ่อเฒ่าวัดธรรมิกาวาส หรือว่าวัดค้างคาวอยู่ด้วย โดยที่เชื่อกันว่า เนื่องด้วยดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้น ยังคงอยู่ที่วัด คอยช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่เดือดร้อน ประดุจดั่งพระโพธิสัตว์ที่ช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย หลวงพ่อเฒ่าปั้นนั้น ตามประวัติแล้ว ท่านเป็นชาวบางปลาสร้อย จังหวัดชลบุรี เกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยที่เป็นนักรบในกองทัพที่เคียงข้างสมเด็จพระเจ้าตากสิน และเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ตัดสินใจที่จะแหวกวงล้อม ทหารพม่าที่ล้อมกรุงศรีอยุธยา เพื่อไปตั้งหลักและเตรียมทัพที่จะกู้ชาติ ซึ่งหลวงพ่อเฒ่านั้นเป็นหนึ่งจำนวนทหารสองร้อยคน ที่ร่วมแหวกวงล้อม โดยพ่อเฒ่าปั้นนั้นเป็นนักรบที่มีความเชี่ยวชาญมากในด้านการรบและการไสยเวทเป็นอย่างยิ่ง เพราะท่านนั้นได้เรียนวิชาคาถาอาคมมาจากสำนักใดสำนักหนึ่งในอยุธยา จนมีความเชี่ยวชาญทั้งในการรบและการวางแผน อีกทั้งพระเวทที่เข้มขลังอีกด้วย เมื่อท่านนั้นได้มาร่วมทัพกับสมเด็จพระเจ้าตากสิน ท่านจึงเป็นคล้ายๆกับฝ่ายวางแผนพิชัยสงคราม และไสยเวททั้งปวง จนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าตากสิน ทรงสามารถกู้ชาติได้สำเร็จ จากนั้นท่านจึงได้ติดตามมา ซึ่งมาอยู่กับสมเด็จพระเจ้าตากสินอีกพักหนึ่ง และหลังจากนั้นเมื่อมีการก่อกบฏแล้ว ในท้ายรัชสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านก็ต้องหนีไป เพราะท่านคือบุคคลสำคัญที่ได้ยืนหยัดเคียงข้างพระเจ้าตากสินมาโดยตลอด ซึ่งในเวลาต่อมานั้น ท่านได้มาอุปสมบทเป็นพระภิกษุกับเพื่อนอีกท่านหนึ่ง ที่ได้มาด้วยกัน เหตุที่ท่านต้องหนีมาบวชนั้น เพราะไม่ต้องการที่จะเป็นข้าสองเจ้า บ่าวสองนาง สองท่านก็เริ่มจะเบื่อหน่ายในสมบัติ ลาภยศสรรเสริญ โดยที่สามราชภัยอาจจะมาถึงตัว เพราะทุกคนนั้นรู้ว่าท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่ทรงวิทยาคม และก็มีฝีมือในการวางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของพระเจ้าตากสิน ดังนั้นการที่ออกเดินทางบนเส้นทางของผู้ที่แสวงหาสัจธรรม จึงสมบูรณ์ที่สุดและได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับเหล่าทหารสายเลือดไทย ที่ต้องเสียชีวิตจากการอยากเป็นใหญ่ของเจ้าเมือง ผู้ครองนคร ผู้ไม่ถึงบุญและบารมีของตัวเอง และตั้งตัวเป็นใหญ่กันมากมาย ตอนอยุธยาเสียเมือง รวมถึงทหารพม่าที่ต้องสูญเสียชีวิต หลวงพ่อเฒ่าปั้นนั้น ท่านจึงได้ออกบวชและศึกษาพระคัมภีร์ จนได้จบกระบวนความ จากนั้นท่านก็เดินธุดงค์ไปเรื่อยๆ ค่ำไหนท่านก็นอนที่นั่น โดยได้ธุดงค์ไปกับสหมิกอีกหนึ่งรูป ชื่อหลวงพ่อแป้น มีรูปร่างขาวสูง ส่วนตัวหลวงพ่อปั้นนั้น ท่านก็มีรูปร่างล่ำแบบมะขาม และก็เป็นแบบมะขามข้อเดียว มีผิวที่คล้ำ โดยที่ได้ร่วมกันบูรณะวัดอารามไปทั่ว และเมื่อตอนที่ท่านได้จาริกธุดงค์ มาถึงบริเวณแม่น้ำน้อยที่สร้างวัด จากนั้นก็ได้อธิษฐานด้วยการโยนผ้าอาบไป จนกระทั่งผ้าอาบปลิวตามลม จนมาตกในบริเวณดังกล่าว ซึ่งเป็นวัดร้างมาก่อน และหลังจากนั้น หลวงพ่อปั้นจึงเริ่มรวบรวมศรัทธาบูรณะวัดค้างคาวขึ้น ส่วนหลวงพ่อแป้นนั้นก็ได้ล่องเรือต่อไป โดยที่ไปทางทิศเหนือ จากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย ตอนที่หลวงพ่อเฒ่าปั้น ท่านได้ล่องเรือมานั้น ท่านก็มีลิงตัวผู้มาหนึ่งตัว ซึ่งก็ชื่อว่าเจ้าหอย และหลังจากนั้นจึงได้แผ่พันธุ์กับลิงป่าแถววัด จนกลายเป็นฝูงลิงของหลวงพ่อเฒ่า ที่ไม่มีใครกล้าทำอันตรายใดๆทั้งสิ้น จวบจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ส่วนหลวงพ่อสวัสดิ์อดีตเจ้าอาวาส ท่านก็รักลิงเหล่านี้มาก และเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าลิงนั้นก็ได้ทำแสบมาก โดยที่แอบขโมยใบลานเทศ ที่มีลายมือชื่อของหลวงพ่อเฒ่าปั้น และได้นำไปฉีกขาดจนหลุดหายไป ทำให้ขาดหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไปอีกชิ้นหนึ่ง นอกจากหลวงพ่อเฒ่าจะเลี้ยงลิงแล้ว ท่านก็ยังมีช้างอีกสามเชือก โดยที่ช้างสามเชือกนี้ ชื่อบุญทรัพย์และกระสอบ เป็นช้างที่แสนรู้มาก มีความกตัญญูสูง นอกจากจะช่วยลากไม้ และเป็นพาหนะในการเดินทางให้หลวงพ่อเฒ่าแล้ว ทั้งสามยังได้ช่วยกันไปหาฟืน เพื่อนำมาให้หลวงพ่อเฒ่าและพระในวัดใช้ โดยมิต้องสั่งหรือบังคับแต่อย่างใด โดยภายหลังนั้นได้มอบให้กับลูกศิษย์เอกก็คือ หลวงพ่อสงฆ์วัดสว่างอารมณ์ โดยที่มอบช้างให้ไปหนึ่งเชือก นั่นก็คือพังกระสอบ ซึ่งหลวงพ่อสงฆ์นี้ เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่เมฆวัดท่าอิฐ หลวงปู่เมฆวัดท่าอิฐนี้ เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่เชิญ ท่านพระอาจารย์จิยืนยันว่า แต่ก่อนนั้น ท่านเคยเห็นที่วัดมีตำราคาถาอาคมของหลวงพ่อเฒ่า ที่คัดโดยหลวงพ่อสงฆ์ แล้วก็เขียนระบุไว้เลยว่า หลวงพ่อสงฆ์นั้นท่านเป็นคนที่คัด แต่ในปัจจุบันมันได้หายเลือนลางไปบ้างแล้ว หลวงพ่อเฒ่าปั้นนั้น เป็นพระภิกษุที่คนในพื้นที่ได้ให้ความเคารพเป็นอย่างมาก และก็เกรงกลัวท่านเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากท่านนั้นเป็นพระที่มีอาคมขลัง เป็นพระผู้ที่มากด้วยบารมี โดยที่ท่านนั้นเป็นบูรพาจารย์ของหลวงพ่อหลวงปู่ในยุคปัจจุบันนี้มากมาย แต่ก็ไม่เป็นที่รู้กันอย่างแพร่หลาย ในทั้งนี้อาจเป็นเพราะท่านต้องการเช่นนั้น แต่มิได้หมายความว่า ความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นจะหายไปกับกาลเวลา ซึ่งในทางตรงกันข้าม ยิ่งนานวัน ในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านกลับเปี่ยมล้นมากมาย หลวงพ่อเฒ่าวัดค้างคาวนั้น ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งในลุ่มแม่น้ำน้อย ก่อนที่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านั้น ท่านได้ธุดงค์มาพบป่าใหญ่ และก็มีไม้ยางนับร้อยต้น และก็ป่าไม้เบญจพรรณ จากนั้นท่านก็ได้ชักชวนชาวบ้าน และประชาชนในท้องถิ่น ตำบลโพงาม บางขุด ดอนกำ และตำบลที่ใกล้เคียงในอำเภอสรรบุรี เพื่อจะสร้างให้เป็นสำนักสงฆ์ เมื่อได้รับพระบรมพุทธานุญาตแล้ว จากนั้นท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส และได้มรณภาพลงเมื่อปีพุทธศักราช สองพั พันสี่ร้อยสิบแปด รวมเวลาที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ปี หลวงพ่อเฒ่านั้นตามที่ผู้ใหญ่ได้เล่าลือกันว่า ท่านได้บูรณะวัดเก่าต่างๆอีกมากมาย และก็มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือว่า ท่านเป็นเทพเจ้าลุ่มแม่น้ำน้อย ทั้งจังหวัดที่ใกล้เคียงและห่างไกล ซึ่งวัตถุมงคลที่ได้เลื่องลือในสมัยนั้น นั่นก็คือผ้าแดงและตะกรุดโทน โดยที่ท่านนั้นได้จัดทำถวายให้ในหลวงรัชกาลที่สี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก และตีเชียงใหม่ครั้งที่สอง แต่สงครามได้เสร็จสิ้นก่อน จึงได้นำมาแจกจ่ายลูกศิษย์ของท่าน และในปัจจุบันนี้ก็หาได้ยาก นอกจากลูกหลานที่สืบทอดกันมาแล้ว จะมีชิ้นส่วนของผ้าแดง โดยที่มีอักขระขอมอยู่ ชิ้นละสองตัวเท่านั้นเอง ซึ่งหลังจากที่ท่านนั้นได้มรณภาพแล้ว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในบรรดาลูกศิษย์ก็ได้ร่วมกันสร้างรูปเหมือนของท่าน และในปัจจุบันก็ได้ประดิษฐานอยู่ในมณฑป ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะแก่บุคคลทั้งใกล้และไกล ผ้ายันค่ายกล สุดอาถรรพ์หลวงพ่อกวย ผ้ายันค่ายกล หรือว่าผ้ายันแดงอันร้ายกาจของอาละวกยักษ์ โดยที่ยักษ์ท่านนี้มีบันทึกอยู่ในพุทธประวัติ ซึ่งอยู่ในบทสวดพาหุง ห้องที่สองที่ขึ้นต้นว่ามาราติเล และในประวัติได้กล่าวว่าท่านสิงสถิตอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ ได้รับพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยที่ให้อนุญาตสามารถจับสัตว์หรือมนุษย์ที่เข้ามาในบริเวณต้นไทรกินได้ และหลังจากนั้นท่านก็ได้จับสัตว์และมนุษย์มากินเป็นเวลาหลายปี จนพระพุทธเจ้าได้เล็งญาณแล้ว จึงเห็นว่าสามารถโปรดได้ พระพุทธเจ้าจึงเสด็จมาที่ต้นไทรนี้ อาละวกยักษ์ใช้ฤทธิ์ต่างๆ แต่ก็ทำร้ายพระพุทธเจ้าไม่ได้ สุดท้ายก็ใช้ผ้าพันคอสีแดงที่มีอิทธิฤทธิ์มาก ว่ากันว่าถ้าได้โยนขึ้นไปอากาศ ฝนก็จะแล้งสิบสองปี และถ้าได้โยนลงดิน จะทำให้ต้นไม้แห้งตายสิบสองปี และถ้าได้โยนลงน้ำ จะทำให้น้ำแห้งขอด ถ้าโยนใส่ภูเขา ภูเขาก็จะพังราบ แต่เมื่อได้ใช้กับพระพุทธเจ้ากลับทำอะไรพระองค์ไม่ได้ เหตุที่พระพุทธเจ้า เหตุที่พระพุทธเจ้าไม่ยอมใช้ฤทธิ์กับอารวกยักษ์นั้น เพราะได้ทราบว่ายักษ์ตนนี้มีนิสัยกระด้างกระเดื่องมาก ถ้าได้ใช้ฤทธิ์ปราบปรามแล้วก็จะยอมแค่ชั่วคราว จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ใช้ขันติบารมีโดยที่ปราบอารวกยักษ์ ซึ่งก็เปรียบเสมือนบิดาปราบลูก ใช้ความเมตตาด้วยความเข้าใจ จนอารวกยักษ์ใจอ่อนลง จากนั้นก็ยอมฟังธรรมของพระพุทธเจ้า จนได้สำเร็จเป็นโสดาบัน และในทางไสยศาสตร์นั้น ทั้งคาถาอาวุธสี่ อาวุธห้า ล้วนกล่าวถึงอารวกยักษ์กับผ้าพันคอสีแดง วิชาผ้ายันค่ายกล ผู้ที่สร้างขึ้นครั้งแรก และที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นั่นก็คือหลวงพ่อเฒ่า หรือว่าหลวงพ่อปั้นวัดค้างคาวนั่นเอง ซึ่งจากข้อมูลอาจารย์เท่าสุพรรณนั้น กล่าวว่าเป็นผ้ายันที่แพงที่สุดในโลก เพราะมีคนแบ่งตัดมาขาย อักขระหนึ่งตัวราคาหนึ่งร้อยบาท ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ซึ่งเงินหนึ่งร้อยบาทในสมัยนั้น ถ้าได้เทียบกับสมัยนี้ก็น่าจะเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาท และก็ดูในผ้ายันทั้งหมดมีกี่ตัว ที่มีคนกล้าสู้ราคา เพราะแม้แต่ตัดแบ่งออกมาแล้ว ซึ่งมีคนไปลองยิงก็ไม่ออก หลวงพ่อกวยนั้น ท่านไม่ทันหลวงพ่อเฒ่า หรือว่าหลวงพ่อปั้น แต่ท่านนั้นก็ได้ตำรามา ท่านจึงลองมาทำดูบ้าง แต่ก็แปลกมาก ท่านไม่ยอมใช้ผ้าแดง คงกลัวอาถรรพ์จะแรงเกินไป ตอนที่ออกผ้ายันมาใหม่นั้น ก็มีคนไปลองยิงเหมือนกัน แต่ก็ยิงไม่ออก ผ้ายันค่ายกลจะมีขนาดใหญ่มาก คนจึงไม่นิยมพกพา ประสบการณ์จึงมีน้อย ซึ่งก็ไม่เหมือนผ้ายันแบบอื่นของท่าน เช่นผ้ายันแปดทิศ คนได้พกพาไปรบที่ลาวแล้ว ก็มีแต่ประสบการณ์มาเล่าไม่หมด ซึ่งมีครูอยู่คนหนึ่ง ถูกฟ้องร้องด้วยคดีเช็ค และคดีอย่างอื่นอีก และพยานหลักฐานนั้นก็แน่นหนามาก ซึ่งวันที่เขาจะขึ้นศาล ก็เหลือบไปเห็นผ้ายันค่ายกล จึงได้หยิบมาอธิษฐานถึงหลวงพ่อกวย และอานุภาพผ้ายันค่ายกล ซึ่งในตอนนั้นจึงได้หยิบมาเช็ดหน้าและเช็ดตา พอได้ฟังคำพิพากษาแล้วก็ทำให้งงมาก หลังจากนั้นศาลก็ตัดสินยกฟ้องเฉยเลย และมีอีกคนหนึ่งได้เช่าผ้ายันจากวัดมา และได้เผลอทำตกพื้นไป และในวันนั้นทั้งวัน บ้านเขาก็มีเรื่องทะเลาะกันทั้งวัน เพราะผ้ายันค่ายกลนั้นมีข้อห้ามอยู่สองอย่างก็คือ ห้ามเอาไปตีหัวคน อาจจะทำให้คนที่โดนตีนั้น มีสติที่ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อหรือว่าเป็นบ้าได้ และก็ห้ามตกพื้นดิน อาจจะกลัวว่าอาจจะเกิดเป็นอาถรรพ์ทำให้ต้นไม้ตายก็ได้ หลวงพ่อกวยชุตินทโรนั้น ได้มรณภาพเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สิริอายุได้ เจ็ดสิบสี่ ปี พรรษา ห้าสิบสี่ ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาของลูกศิษย์และผู้คนทั่วไป ด้วยความเชื่อในพุทธคุณด้านเมตตา แคล้วคลาด และคงกระพัน หลวงพ่อกวยชุตินทโรนั้น เดิมชื่อกวยปั้นสน เกิดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โดยที่เกิดที่บ้านแค หมู่ที่เก้า ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโบสถ์ตำบลโพงาม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท โดยได้รับฉายาว่าชุตินทโร หลวงพ่อกวยนั้นได้ศึกษาและเล่าเรียนวิชาต่างๆ จากพระเกจิอาจารย์หลายท่าน เช่น หลวงพ่อเดิม หลวงพ่ออิ่ม และหลวงพ่อศรี วิริยะโสภิต ท่านได้สร้างวัตถุมงคล และเครื่องรางของขลังไว้มากมาย ซึ่งเป็นที่นิยม และมีประสบการณ์เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ และหลังจากนั้น ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อกวยนั้น ท่านได้ล้มป่วย และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล แต่ท่านนั้นก็กลับวัด และท่านก็มรณภาพในวันที่ สิบสอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ได้จบลงไปแล้ว ถ้าดิฉันได้อ่านผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ